ครับผมก็ขอบคุณทาง Plantnery มากๆนะครับผมที่ได้มอบโอกาสให้เรา PROXIE นะครับผมได้เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับผมของวัยรุ่นนะครับผมได้แบบว่าส่งเสริมแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ Plantnery ให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นครับผม PROXIE เองก็ดีใจแล้วก็จะทำงานนี้ให้เต็มที่ครับ
คิดว่าแบบว่าความน่าใสของเราโดนใจอะไรได้ได้มาคะ
เอ่อจริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นในในเรื่องของความเป็น PROXIE มากกว่าครับผมอาจจะเป็นความแบบขี้เล่นซนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อาจจะมีวายที่แบบน่าจะดูแบบว่าสามารถตรงตรงคอนเซ็ปต์ของ Plantnery อะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยคิดว่าเขาน่าจะมองเห็นบางจุดอะไรบางอย่างในตัวพวกเราครับ
อย่างวงเราดูแลตัวเองยังไงคะส่วนใหญ่ขอใช้หน้าตาตลอดเลย
จริงๆพวกเรา PROXIE ก็หลังจากซ้อมเสร็จกลับบ้านหรือทำงานเสร็จเราก็จะรีบพยายามรีบเช็ดหน้าครับใช้ micellar เช็ดหน้าทำความสะอาดแล้วก็พยายามพักผ่อนให้ได้เต็มที่ที่สุดครับ แล้วก็เลือกทานอาหารที่มันส่งส่งผลดีดีต่อสุขภาพของเรา
แต่ว่าหนูก็เป็นแฟนคลับ Plantnery อยู่แล้วใช้อยู่แล้ว เป็นไงบ้างคะผลิตภัณฑ์ดีมาก
ส่วนตัวอย่างผมผมรู้สึกว่าดีมากๆนะครับผมเพราะว่าหลังจากเวลาที่เราทำงานเสร็จอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยครับผมจะใช้เป็นสูตรของเกี่ยวกับเป็นสูตรสิวครับผมเป็นตัวสีเขียวมันใช้สีเขียวผมรู้สึกว่าเราใช้เวลาในการเช็ดนะครับผมไม่ไม่นานเลยและที่สำคัญคือมันเหมือนเราไม่ต้องปาดเพื่อให้ผิวหน้าเราแบบระคายเคืองหรือกระทบกระเทือนนะครับผมรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือหลุด makeup ออกง่ายมากๆแล้วพอเรามีเวลาแบบว่าในการเช็ดหน้าเร็วขึ้นแล้วก็มีเวลาแบบว่าในการบำรุงครีมต่างๆหรือว่าทาเซรั่มบำรุงก่อนนอนได้ไวขึ้นเราก็มีเวลาให้เราเนี่ยสามารถหลับพักผ่อนได้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับผม
แล้ววันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับแฟนๆด้วยนะคะโอ้โหหลอกตายแน่นมาก
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมเพราะว่าพวกเราคิดถึง USER มากๆเลยครับ
จริงจริงครับจริงจริง
จริงครับเหมือนเราไม่เจอกันนานเลยครับ
ใช่ไม่เจอกันนานมากครับ แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอครับผมเพราะว่าทุกครั้งแล้ว USER ก็มาให้กำลังใจตลอดเลยครับได้นะครับ
ไม่เจอแฟนคลับนานขนาดนั้น
เออจริงๆก็สำหรับเราก็
จริงๆนับ
สำหรับเรา
สองหนึ่งถึงสอง
สองวันทุกวันเลยนะ
น้อยลงครับน้อยลง
หนึ่งถึงสองวันก็นานแล้วครับผม
จริงๆครับ
โอ้คิดถึง USER
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็ลูกค้ายังจ้างได้ทุกวันนะครับยังมีวันว่างอยู่ครับ
อันอันอันนี้คือโฆษณาแบบอ่ะฝากแนะนำผลิตภัณฑ์ของเราให้แฟนๆหน่อย
ได้อะ
ได้ครับผมก็สำหรับ Plantnery นะครับ Micellar นะครับมีทั้งหมด สาม สูตรด้วยกัน สาม สูตร สาม สีนะครับผมก็คือเลือกใช้ได้เหมาะกับตามสภาพผิวของแต่ละคนเลยครับผมสีเขียวเนี่ยจะช่วยเรื่องสิวครับผมสีชมพูเนี่ยสำหรับคนผิวแบบบอบบางแพ้ง่ายส่วนสีส้มเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสครับ
ครับผม
รวมไปถึงเรามีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนั่นคืออะไรนะครับพี่กัน
เรายังมีเซรั่มนะครับผมเป็นสองสองอ่าสองสีด้วยกันนะครับซึ่งสีแดงเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการให้ผิวแบบมีความใส brightening แบบว่าบำรุง
Whitening อ่ะ whitening
bright ก่อนนอนแต่ว่าใครรู้สึกว่าแบบช่วงนี้เราแบบน้องสิวชอบถามหาบ่อยจังเลยริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยผม
ซึ่งจริงๆพวกเราเป็นบ่อยนะแบบสิวอีเวนต์นะเรียกว่าสิวอีเวนต์คือ
อ่าจริงครับ ใช่ฉะนั้นเนี่ย
ร้อยวันพันปีเนี่ยไม่ขึ้นแต่จะมาขึ้นก่อนที่จะมีงานเลยนะครับ
จริงครับฉะนั้นหลังจบงานเนี่ยพอเราเช็ดหน้าสะอาดเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมบำรุงด้วยตัวเซรั่มนะครับผมสูตรสีเขียวจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสิวหรือว่าควบคุมความมันสำหรับผิวแพ้ง่ายครับก็แนะนำ
ถูกครับ
อ่ะ
เป็นสองอันนี้เลยครับ
อ่ะขอถามถึงเมื่อกี้โฆษณาไว้เยอะมากคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะเปิดตัวไปแล้ว
อ่า
อ่ะน้องบิ๊กดีกว่าคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างน้องชาย
คอนเสิร์ตก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็เอ่อก็เราก็เตรียมตัวอยู่ครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันก็
วิกวิกยังตื่นเต้นแทนเลยครับทุกคนวิกเตอร์ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้น ผมผมผมเองก็ตื่นเต้นมากๆก็หวังว่าทุกคนจะอะไรรอติดตามแล้วก็แบบดูคอนเสิร์ตได้เลย
เตรียมมันเตรียมมานานแค่ไหนคะกับคอนเสิร์ตครั้งที่สองของเรา
คือจริงๆเราก็มี plan กันมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมว่าเราอยากจะทำคอนเสิร์ตสองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเราก็ได้เช็คอะไรหลายๆอย่างครับผมในเรื่องรายละเอียดต่างๆในเรื่องของวันเวลาสถานที่หรือว่าแม้กระทั่งแบบ
สักพักหนึ่ง
เวลาจองบัตรหรืออะไรใดเพราะเรารู้สึกว่าอยากให้ทุกอย่างครับออกมาดีที่สุดเพราะว่าอยากให้แฟนๆแบบทุกคนแบบสามารถมาดูพวกเรากันได้แบบครบจริงๆเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วเราก็มีโอกาสได้จัดที่ธันเดอร์โดมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราได้รับ feedback ดีมากๆครับแล้วก็เหมือนแฟนๆก็เรียกร้องว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตอีกซึ่งเรา PROXIE เองเนี่ยก็ happy อยู่แล้วครับกับการมีคอนเสิร์ตซึ่งรอบนี้เราก็เลยพยายามจะทำให้สเกลคอนเสิร์ตเนี่ยใหญ่ขึ้นซึ่งรอบนี้เราก็เลยมีโอกาสครับได้ได้ใช้ที่ Impact Arena ซึ่งก็หวังว่ารอบนี้เนี่ยแฟนๆจะได้เจอพวกเรา PROXIE กันแบบได้ครบจริงๆแล้วก็แบบว่าได้มาเจอพวกเรากันแบบใกล้ชิดแล้วก็ได้มาสนุกกันเหมือนคอนที่แล้วเราบอกเลยว่าคอนนี้น่าจะมีอะไรที่พิเศษแล้วก็จัดหนักจัดเต็มกว่าคอนที่แล้วแน่นอนครับ
ครับ
สานฝันทั้งเราและเต้นนะคะไม่ถึงไหนกับการจัดที่อิมแพค
ขอขออีกทีนะครับ
อีกรอบสานฝันเราทั้งเราแล้วก็แฟนคลับเพราะว่าจัดที่อิมแพคเลย
ใช่ครับรู้สึกรู้สึกดีใจมากครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความฝันของเรา
ใช่ครับ
PROXIE ที่อยากจะจัดคอนเสิร์ตในที่ที่ใหญ่และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใหญ่ขึ้นใช่ครับ
รู้สึก
ตอนที่เรารู้ว่าสเกลครั้งเนี้ยมันคือ
ดีใจมาก
Impact Arena มันถือเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตที่ เออใหญ่มากอะไรหมื่นกว่าที่นั่งเออความรู้สึกมันเป็นยังไง
ความรู้สึกแน่นอนครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกแอบกดดันด้วยเล็กน้อยเพราะว่ามันก็เป็นสเกลที่ใหญ่มากๆครับแล้วเราเราเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพยายามตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดครับเพื่อให้ได้งานออกมาที่แบบสนุกแล้วก็ทุกคน enjoy ได้ครับ
โจทย์ของโชว์มันต้องยากขึ้นไหมคะเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่
ถามว่ายากขึ้นไหมมันแน่นอนแหละครับผมพอสเกลมันใหญ่ขึ้นแน่นอนมันมีความยากอะไรหลายๆอย่างที่ท้าทายเรามากขึ้นครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้ดีครับ PROXIE งานหนักแน่
มีคนบอกว่าออฟลีสามารถ spoil ได้
อ่ายังไงน้องชาย
ผม spoil ไป
อืม
ผม spoil ไปเยอะครับ
ก่อนก่อนก่อนอะไรพูดดังๆก่อนอะไรดังๆ
คือผม spoil ไปเยอะมากครับ ก่อนก่อนอันนี้ครับ แล้วก็ก็อยากให้ติดตามครับแบบ official อะไรอย่างเงี้ยก็จะทยอยปล่อย hint ออกมาครับผม แต่ก่อนจะไปคอนเสิร์ตเราต้องมีเพลง
เฮ้ย
ไอ
อ่า
เพลงสำหรับคอนเสิร์ตเหรอครับน้องชาย
เพลง Comeback
อ๋อเพลงกลับมา
comeback
ไม่แต่
ชื่อเพลง Comeback
แต่แต่แต่พวกเนี้ยมันก็ก็มีอยู่แล้วไงแต่แค่เมื่อไหร่
อ่าจะเป็นในส่วนของเมื่อไหร่
แต่อันนี้เนี่ยวิกเตอร์ไอไออันนี้กรรู้
ออริบอกว่า
ก็รู้เหรอ
อันนี้
ออ
ก็รู้ก็
กรรู้
ริบอกว่าก่อนรู้ว่า
รู้อะไรอ่ะ
comeback จะมาเมื่อไหร่ครับออริบอกว่าก่อนรู้ครับ
อ๋อ
เรื่องเพลงใช่ไหม
อ่ะอ่ะก็รู้เขาบอกว่าก็รู้
ครับ มันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการเพราะว่าหลังจากที่พวกเรา PROXIE เนี่ยหกคนนะครับเราเหมือนได้แตกออกไปทำ solo project
ครับผม
พอเราแตกออกไปเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในแต่แต่ละคนใช่ไหม
เป็นแม่น้ำหกสาย
แล้วเราเป็นแม่น้ำหกสายแล้วแม่น้ำหกสายมันได้น้ำเพิ่มเติมมาจากเขาเรียกว่าแบบคลองบึงอะไร
อ่าจากไหนมาเติมแร่ธาตุ
มาเติม แล้วบางทีแล้วอ่ะ มันจะไปรวมกันที่ทะเล
ใช่
แล้ว comeback มันคือทะเล
อ่าซึ่งมันกว้างใหญ่มากๆมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้
แล้วทะเล มหาสมุทรคือคอนเสิร์ต
อ่า
อ่า
ซึ่งที่มี
จบที่นอกโลกครับ
อ๋อคือไปอวกาศเลย
เพราะว่าไม่เพราะว่าเดิมทีแล้วเราอยู่อวกาศอยู่แล้วครับ อย่างที่ทุกคนรู้ Between the Star ของเราใช่ไหมครับ ปลายทางหินที่เราวางต่อไปครับเพราะเราอยู่ในอวกาศถูกไหม
คือจะมีใครห้ามกันบ้างอันนี้ อันนี้ใครจะห้ามกันบ้าง
ไม่ไม่แต่เมื่อกี้ที่คิมพูดคิมพูดถูกแล้วครับอย่างที่บอกคือทุกคนคนที่ได้มางานเอ่อ
ใช่
Between the Stars ของพวกเราที่เป็น fan meet ครบรอบอะครับเดี๋ยวจะบอกว่าอย่าลืมนำสมุดเล่มนั้นมาด้วยนะครับเราจะได้เอาสมุดเล่มนั้นเนี่ยมาอ่าสแตมป์ประทับนะครับผมว่าเราได้มาถึง
จริงครับ
Destination Concert Final Fantasy ด้วยอะไรเงี้ย
เราแอบ spoil ไว้นานแล้วล่ะเอาจริง
จริงๆเราแอบทิ้ง hint ไว้ครับผมให้ทุกคนได้เดาว่าเอ๊ะจุดสุดท้ายที่เราต้องไปแปมอ่าสแตมป์ที่ไหนนะซึ่งจริงๆแล้วคือสแตมป์ที่ The Final Fantasy Concert สองของเรานั่นเอง
เพราะว่าในใครพูดคอนเสิร์ตว่า The Final ทำไมอ่ะ
คือจริงๆแล้ว The Final ที่เนี่ยครับผมหลายคนอาจจะตีความได้หลายแบบครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเอ่อ The Final ที่เนี่ยอาจจะเป็นบทสรุปหรือเปล่าของภาคใดภาคหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เอ่อ
ไม่อยากเสริมเลยไหม
จริง
แล้วคือบทสรุปไหมอ่ะ
บทสรุปไหม
บทสรุปไม่ได้แปลว่าบท
ไม่สรุปไม่ได้ไม่ไม่ได้แปลว่าจบครับ
เราเราเราเห็นมันว่ามันเป็นการที่เราขมวดสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาทั้งหมด เพื่อที่จะไปเริ่ม chapter ใหม่ที่มันน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มีอะไรที่มันหลากหลายและน่าติดตามมากขึ้น
จริงครับพวกเรายังรักกันอยู่ครับหกคนครับ
ใช่ใช่ไม่อยาก
พวกเราอยู่ด้วยกันหกคนครับยังรักกันอยู่ครับ
เส้นทางของ PROXIE ยังมีแบบยาวไกลอีกเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่า
ส่วนผมคิดอีกหนึ่ง way ครับ
เวลานะครับ
ที่การที่เราตั้ง final เนี่ยเพราะว่าเราอาจจะเป็นการเชิง marketing เล็กๆครับผมว่าทุกคนมาอุดหนุนดูพวกเราด้วยนะครับผม
Final แล้วครับ
จริงๆเราเราแกล้งเราแกล้งครับ
อย่างครั้งที่แล้วเนอะเอ่อที่ธันเดอร์โดมเรามี stage พิเศษของแบบแต่ละคนเลย
ครับ
เออครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ครั้งนี้นี่ระนาวเลยครับพูดได้แค่นี้เลยครับแบบเดี๋ยวมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีเยอะมากครับรอบนี้ต้องรอดูเลยฮะ
คืออะไรนะ
ไม่ไม่รู้ครับผมทิ้งไว้แค่นี้ครับ
คืออะไรนะ
ผมหนีแล้ว
เรามันต้องยิ่งใหญ่จัดเต็ม
มันต้องยิ่งใหญ่มันต้องสนุกมันต้องสนุกมันสนุกแน่นอน
พอแบบพอแบบเป็นแขกใหญ่มากเนี่ยควรจะแบบว่าเข้าถึงแฟนคลับแบบยากไหมควรจะว่าแบบไกลไปหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเราก็จะมีแบบ
มีสลิงเนาะ
ไปเหรอ
สลิงไม่สลิงไปหาเป็นคนๆเลย
แล้วก็จะเดินเต้นไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วย
ใช่
ทุกคน
ใกล้แน่นอน
ใช่อาจจะแบบนั่งอยู่ข้างๆเลย
มีมีใช่ไหม
นะ
ที่วิกเตอร์พูดมีมีใช่ไหมลูกนะ
เออ
คือเรื่องนี้เรื่องนี้อาจจะยังไม่ได้ตีความ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะต้องรอประกาศอีกรอบนะครับ
ครับผมช่วงนี้ผมเดาครับ
อิ่มใจทุกราคาแน่นอน
จริงครับจริงครับ
โชว์ให้ให้ทุกคนแบบ happy มากที่สุด
ใช่หวังว่าจะโซเอาเนาะ
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนมาเยอะๆครับ
สิบสี่ กันยายนครับ เดือนหน้าแล้วเนาะ
เดือนหน้า คุณจำวันเดือนผิด
มีคาถาบอกแฟนๆไหมคะว่าแบบ
อ๋อ
กดยังไง
โอ้จริงๆคาถาไม่ยากนะครับ ทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยครับผมตอนเก้าโมงครึ่งก็ได้ครับ เพราะว่าเราจะกดบัตรกันในวันที่ สิบสี่ กันยายนตอน สิบโมงที่ All Ticket นะครับ ก็อยากจะส่งกำลังใจแล้วก็ส่งมอบให้ทุกคนแล้วกันครับผมขอให้ได้ขอให้โดนขอให้โชคเข้าข้างทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกที่นั่งที่ทุกคนเล็งไว้นะครับ ขอให้สมหวังแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
โอเคนะคะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ